สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวราศีกันย์ทุกท่านเลยนะคะ เป็นยังไงกันบ้างในช่วงนี้ คลิปนี้มาเช็คพลังงานให้กับชาวราศีกันย์ว่า อะไรกำลังจะเกิดขึ้นกับชาวราศีกันย์นะคะ สิ่งใดที่ Universe DY อยากจะบอกกับชาวราศีกันย์ สิ่งใดกำลังจะเกิดขึ้นกับชาวราศีกันย์มาดูกันค่ะ สี่ถ้วย The Wheel of Fortune อัศวินเหรียญ ช้าๆได้พร้าเล่มงามจริงๆนะคะ Creative ความคิดสร้างสรรค์ไอเดีย สิ่งใหม่ๆนะที่กำลังจะเกิดขึ้นกับชาวราศีกันย์ ไพ่3ใบแรกนะคะ เป็นสัญญาณของคุณรอคอย คุณรอคอย ความสำเร็จ คุณรอคอยโอกาสใหม่ๆที่จะเข้ามา คุณรอคอย ความอิสรภาพในตัวเองนะคะ รอคอยคำตอบบางอย่างที่อยู่ในใจ รอคอยการเปลี่ยนแปลงมากๆ รอคอยการได้เฉลิมฉลองนะคะ คือ ความโชคดีนะคะ process lucky change ความเปลี่ยนแปลง ความโชคดีสู่ในเรื่องของการเงิน หรือว่าการเติบโตในความอุดมสมบูรณ์ความสุขอิสรภาพของชีวิตที่ต้องการ แต่มันอาจจะมีอะไรบางอย่างที่แบบว่าต้องทุ่มเทจริงๆนะคะ เหมือนกับต้อง ทำเดิมๆซ้ำๆทำงานอย่างหนัก ทุ่มเทอย่างหนักถึงจะประสบความสำเร็จ หรือว่า อาจจะทำให้เรารู้สึกว่าเซ็งๆเบื่อๆด้วยในช่วงนี้นะคะ เหมือนกับเดิมๆซ้ำๆไม่มีอะไรแบบ มันรู้สึกเหงาๆ มันรู้สึกเบื่อๆนะคะ ในบางทีบางครั้งก็จะต้องเหมือนกับว่าหา passion ให้กับตัวเองค่ะ enjoy หา passion หา motivate การกระตุ้นพลังงานในตัวเอง เติมไฟในการทำงาน เติมไฟในร่างกายจิตใจและความรู้สึกของเราให้มีความกระชุ่มกระเฉงกระฉับ กระเฉงนะคะ แบบนี้ให้เรารู้สึกว่าเรามี passion เรามีพลัง ถ้าหมดพลังแล้วรู้สึกว่าทุกอย่างมันก็ลดถดถอยไปเลยนะคะ เพราะฉะนั้นนี่คือสัญญาณของชาวราศีกันย์ที่จะย้ำเตือนว่าคุณกำลังประสบความสำเร็จ คุณกำลังโชคดี เชื่อใน process trust ใน process trust ใน divine timing ค่ะทุกคน อัศวินเหรียญทุกอย่างได้มาจากการที่คุณกำลังได้รับ ของขวัญชิ้นใหญ่ คุณกำลังได้เดินหน้าไปสู่ความมั่งคั่งนะคะ ที่มากกว่าความมั่นคง ความมั่นคงไม่เพียงพอในยุคสมัยนี้ต้องเกิดความมั่งคั่ง ความอุดมสมบูรณ์ ความร่ำรวย หรือว่าแบบมีทรัพย์สินเอาไว้ มีเงินสดเอาไว้ มี เขาเรียกว่าอะไรนะ อีกอย่างหนึ่งอะค่ะ มีเงินสดใช่ไหมคะ มีทรัพย์สิน แล้วก็มี สิ่งที่เราลงทุนไว้นะคะ ลงทุนอะไรแบบนี้ด้วยเช่นกันนะคะ การลงทุนเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆทุกคน และนี่คือสายสัญญาณของชาวราศีกันย์นะคะ ว่าคุณจะเกิดการเปลี่ยนแปลงโยกย้ายสู่การ เดินทางสู่ความสำเร็จสู่การลงทุนการเติบโตในด้านอื่นๆของชีวิตด้วย ขอพลังงานชาวราศีกันย์นะคะ สิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้น อีกไม่นานเกินรอนี้อะไรกำลังจะเกิดขึ้นกับชาวราศีกันย์ ขอพลังงานชาวราศีกันย์ค่ะ The High Priestess เชื่อมั่นในตัวคุณเอง เชื่อมั่นในสัญชาตญาณของคุณ อย่าลืมว่าคุณคือใคร อย่าลืมว่าความฝันของคุณคืออะไร ให้ เชื่อว่าคุณกำลังเลือก กำลังตัดสินใจ ในชีวิต ก่อนที่จะตัดสินใจ หรือก่อนที่จะทำอะไรนะคะทุกคน มีสติมีสมาธิกับสิ่งสิ่งนั้น เอะใจในเรื่องของอะไร สัญชาตญาณนำพาคุณไปสู่ในทิศทางไหน เพราะ มันจะมีซ้ายหรือขวา หรือดำหรือสว่าง มืดหรือสว่าง เพราะฉะนั้นอยู่ที่คุณตัดสินใจ และเชื่อว่านี่คือสัญญาณของสัญชาตญาณ ปรัชญาของคุณ ความสามารถของคุณ และสิ่งที่พิเศษที่คุณมี คุณกำลัง connect กับสิ่งที่คุณรู้สึกว่าเป็น higher self ของคุณ The Wheel of Fortune เกิดขึ้น 2 ครั้ง คุณกำลังนำพาตัวตนของคุณไปสู่ความโชคดี สู่ความเจริญรุ่งเรือง สู่บ้าน สู่ความ รัก คือความโชคดี การเปลี่ยนแปลง การหมุนเวียนด้วยโชคชะตานำพา และเหมือนกับว่าคุณอยู่เหนือโชคชะตานำพาเหมือนกัน เหมือนกับว่าคุณเชื่อใน intuition ของคุณ คุณกำลังเดินไปตามความฝัน แล้วก็สัญชาตญาณในตัวตนของคุณ แบบที่ คุณรู้สึกว่าคุณกำลังไปสู่อิสรภาพแห่งความสุข อิสรภาพของการงาน อิสรภาพสู่ความสำเร็จ ไม่ว่าจะเป็นการเงิน การเดินทาง การเปลี่ยนแปลงสิ่งใดๆ คุณกำลัง connect กับสิ่งนั้น คุณกำลังรู้ว่า คุณกำลังเชื่อว่าตัวเองจะประสบความสำเร็จ ตัวเองจะมีความก้าวหน้า ความสำเร็จเจริญรุ่งเรืองนะคะ เพราะฉะนั้นเหมือนกับว่าคุณกำลังพาตัวเองไปสู่สิ่งนั้น พาตัวเองไปสู่จุดที่เปลี่ยนแปลง และก็สิ่งที่ดีกว่าที่กำลังจะเกิดขึ้นด้วยพลังงานของคุณ 2 เหรียญ Control Energy พลังงานของตัวตนของคุณ เชื่อว่าคุณกำลัง ถูกผลักดันมีแรงกระตุ้นสู่การเปลี่ยนแปลงในการเดินหน้าก้าวหน้าไปสู่ความสำเร็จมากๆเลย และความแตกต่างของคุณกำลังแตกต่างออกไปด้วยนะเพราะว่าการเดินก้าวไปข้างหน้าอนาคตมันจะไม่เหมือนเดิม อีกต่อไป มันจะมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้น มันจะมีหลายทิศหลายทางเกิดขึ้น มันจะมีการเปลี่ยนแปลงของโลกเศรษฐกิจต่างๆนานามากขึ้น แต่ขอให้ตอนนี้เวลานี้ คุณเดินก้าวเดินอย่างระมัดระวัง แล้วก็อย่างมีสติกับตัวเองนั่นเองค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตามนะคะ เหมือนกับว่าวันเวลาไปอย่างรวดเร็ว แต่เรากำลังทำให้ชีวิตเราช้าลงนิ่งลง มีสติกับตัวเองมากขึ้น เชื่อในสัญชาตญาณของตัวเองมากขึ้น เหมือนดึงสติเรากลับมาอยู่สม่ำเสมอ เพราะว่าอะไรหลายสิ่งหลายอย่างมันมีเทรนด์ มันมีการเปลี่ยนแปลง เพราะฉะนั้นเราอาจจะแบบเพลิดเพลินกับสิ่งนั้น เราอาจจะรู้สึกว่าเราไม่สามารถควบคุมตัวเองได้ในบางครั้ง แต่เราจะต้องเข้มแข็ง นี่คือราชาถ้วยแห่งความอดทน เข้มแข็ง แล้วก็เชื่อมั่นในสัญชาติของตัวเอง เชื่อมั่นในความรู้สึกพลังงานของตัวเอง ให้กำลังให้หัวใจเลือกและตัดสินใจในสิ่งที่ทำให้คุณมีความสุข อะไรที่ไม่มีความสุขทำให้คุณรู้สึกว่าลังเล และไม่เป็นตัวของตัวเองนะคะทำให้อารมณ์เราเบื่อเซ็งอึดอัด ถอยกลับมานะคะ ถอยกลับมาให้ไวที่สุดชาวราศีกันย์ หนึ่งไม้เท้า คุณกำลังตั้งรับกับการเปลี่ยนแปลงนะคะ ในหน้าที่การงานแล้วก็การเติบโตมากๆ คุณกำลังมองหาสิ่งใหม่ คุณกำลังมองหาแรงกระตุ้นอะไรใหม่ๆให้กับตัวคุณเอง คุณกำลังจะเป็นสิ่งนั้น คุณกำลังจะมีสิ่งนั้นแน่นอนนะคะ เหมือนกับว่า คุณรู้ว่าอะไรกำลังที่คุณรู้ว่าคุณกำลังมองหาอะไร คุณรู้ว่าความสำเร็จของคุณจะเกิดอะไรขึ้น หรือว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงยังไง สิ่งนั้นกำลังทำให้คุณรู้สึกว่าเห็นการเปลี่ยนแปลงที่ชัดเจนมากๆ และเป็นการเปลี่ยนแปลงที่ทำให้คุณไปสู่การแบบ โฟลว์ไปเรื่อยๆ ไหลไปเรื่อยๆ นะคะ นี่คือ 8 ไม้เท้าแห่งการเสาะแสวงหาความสำเร็จการเติบโตต่อยอดไปสู่ทิศทางของงาน ทิศทางของความเจริญรุ่งเรืองนะคะ ในงานในเงินที่จะตามมา งานต้องสำเร็จ success ถึงจะมีเงินเกิดขึ้น เพราะฉะนั้น จะมีอะไรที่ได้เงินมาก่อนแล้วทำงานนะคะ มันก็อาจจะเป็นมัดจำหรืออะไรบางอย่างก็ได้ใช่ไหมคะ แต่ว่าการทำงานจริงๆ การลงทุนจริงๆ คือการได้แบบลงทุนทั้งความรู้ ลงทุนทั้งความอดทน ลงทุนทั้งการแบบทำธุรกิจเราก็ต้องลงทุนเงินไปก่อนใช่ไหมคะ กว่าที่จะได้เงินกลับมาแล้วก็ต้องใช้ระยะเวลา เพราะฉะนั้นนี่คือการเติบโตในด้านของงานและธุรกิจขยับขยายในอนาคตข้างหน้าด้วยนะคะ เชื่อว่าคุณกำลังเจอแหล่งหรือเจอ ไอเดียโปรเจกต์หรือว่าอยากที่จะทำ อะไรที่เป็นความคิดสร้างสรรค์แล้วก็คือความสุขหรือเทรนด์อะไรบางสิ่งบางอย่างด้วยนะคะทำให้คุณรู้สึกว่าเป็นช่วงเวลาของการกอบโกยนะคะ สู่ในทิศทางของงานแล้วก็เงินที่จะเข้ามาด้วยนะคะ เซอร์ไพรส์กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ เซอร์ไพรส์แน่นอนข่าวดีแน่นอนนะคะ10ดาบแต่ก็ต้องระวังนะคะ อะไรบางอย่างที่เรารู้สึกว่า มันทำให้เรา กังวลหรือเจ็บหรือสะดุดนะคะ อาจจะมีการสะดุดเกิดขึ้นก็ได้ เพราะฉะนั้นความรวดเร็วเกินไปก็ทำให้เราจะต้อง control ตัวเองที่บอกค่ะ control ตัวเองไว้ ค่อยๆตัดสินใจ ค่อยๆที่จะ ใช้สัญชาตญาณหรือเหตุและผลว่ามันจริงหรือเปล่า มันใช่หรือเปล่านะ ในสิ่งที่เรากำลังมองหา มันเร็วไปหรือเปล่านะ อะไรแบบนี้ค่ะ เพื่อที่จะชะลออะไรบางอย่างที่ช้าลง เพื่อที่จะได้มองเห็นความจริง ให้ชัดเจนมากขึ้นก่อนที่จะตัดสินใจ หรือว่าก่อนที่จะทำลงทุนธุรกิจอะไรแบบนี้นะคะ 6 เหรียญนะคะ ไม่เชื่อใจไม่ไว้ใจใครง่ายๆแล้ว ก็ต้องไม่คาดหวังกับอะไรบางอย่างที่เรารู้สึกว่าเรา คือการทำบุญทำทาน ให้อย่างไม่หวังผลตอบแทน การช่วยเหลือเท่าที่เราช่วยเหลือได้ ถ้าช่วยเหลือมากเราก็อาจจะบาดเจ็บ เพราะฉะนั้นการหยิบยืมเงินการอะไรแบบนี้ก็ต้องระมัดระวังนะคะทุกคน หรือว่าขอความช่วยเหลือใครมาขอความช่วยเหลืออะไรแบบนี้ ให้เท่าที่รู้สึกว่าให้ได้นะคะ ไม่ใจดี มากไปอะไรแบบนี้นะคะ เพราะว่ามันเหมือน สัญญาณเป็นแบบนั้น แล้วก็ การทำทานทำบุญกับผู้คนยากไร้หรือใครที่ขาดแคลนทำให้ คุณมีพลังงานแห่งความสุข แล้วก็มีพลังงานที่ดีมากทำให้ส่งเสริมในด้านของสายงาน การงาน บริวารผู้คนส่งเสริมในความสำเร็จ success ในงานนะคะ ในธุรกิจ เพราะฉะนั้นเชื่อว่าคุณกำลังได้รับข่าวดี เพราะสิ่งที่คุณทำมาแล้ว มันจะกำลังที่จะทำให้คุณได้ พบเจอความสำเร็จ ความเฉลิมฉลองนะคะ ประสบความสำเร็จอย่างที่ต้องการนะคะ นี่คืองานใหม่สิ่งใหม่ๆที่กำลังจะเกิดขึ้น ความสำเร็จที่กำลังจะเกิดขึ้นกับชาวราศีกันย์ และนี่คือ The World นะคะ อิสรภาพความสุขแล้วก็การเติบโต คุณรออดทนมานานมากมากแล้ว คุณเจออุปสรรคอะไรมาอย่างมากมาย คุณสูญเสียอะไรไปอย่างมากมาย เพราะฉะนั้นถึงเวลาแล้วที่คุณจะได้เป็นอิสรภาพของชีวิตตัวเอง ไม่ว่าจะเป็นงานใหม่นะคะ การเดินทางใหม่ๆ เซอร์ไพรส์ใหม่ สำเร็จความสำเร็จใหม่ๆ การเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ ความสุขครั้งใหญ่ที่กำลังจะเกิด การแต่งงานสร้างครอบครัวนะคะ ความสุขการเฉลิมฉลองที่กำลังจะเกิดขึ้น commitment งาน wedding กำลังจะเกิดขึ้น 5 เหรียญนะคะ คุณจะได้เจอคู่ชีวิตคู่แท้ที่สร้างเนื้อสร้างตัวไปด้วยกันกับคุณ สวยงามมากๆเลยนะคะ และเชื่อว่าอุปสรรคทุกอย่างกำลังนำพาให้คุณได้ ผ่านพ้นนะคะ ทุกอย่างไป ได้อย่างราบรื่น แต่ขอให้เชื่อว่าทุกอย่างมันไม่ได้แบบ ราบรื่นขนาดนั้น แต่ว่าทุกอย่างมันกำลังราบรื่นสู่ในทิศทางของเหตุผลแล้วก็เรื่องราวนั้นๆนะคะ ที่ เราวางแผนไว้ที่เราทำไว้นั่นเอง ทุกอย่างมีทางออกค่ะ คำตอบชาวราศีกันย์รอนะคะ รอหน่อยนะ อดทนรอหน่อย คุณรอคอยมานานแล้ว และคุณกำลังที่จะได้พร้อมกับการที่จะได้เดินทางโยกย้ายเปลี่ยนแปลง รอ timing จังหวะของชีวิตนิดนึงนะคะ ที่กำลังที่จะได้พบเจอ การตัดสินใจหรือว่าการเปลี่ยนแปลงโยกย้ายบางอย่าง in the near future อนาคตอันใกล้นะคะ คุณจะได้เฉลิมฉลองมีความสุขพบเจอพบรัก ได้ say yes say no ได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งได้ไปสู่งานใหม่ของชีวิตแน่นอน วันนี้สวัสดีค่ะ